สวัสดีครับ วันนี้พบกับเก่งกาจที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ รถสวยคุณภาพดีการันตีจากผู้เชี่ยวชาญ มาให้คุณลูกค้ารับชมแล้วครับผม คันนี้เลย TOYOTA HILUX REVO นะครับผ่อน หกพัน ตลอดอายุสัญญาผ่อน หกพัน ตลอดอายุสัญญาก่อนจะไปชมรถกันฝากที่ตั้งร้านก่อนเลย ร้านของเรานะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีอยู่คู่ขวาหนองจอกกรุงเทพมหานครเรานั่นเองนะครับผมอยู่ระหว่างซอยเลียบวารี สามสิบ กับซอยเลียบวารี สามสิบสอง นะครับผมมาไม่ถูกติดต่อที่ช่องทางด้านล่างได้เลย มาเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลย คันนี้นะครับผมเป็น TOYOTA HILUX REVO เครื่องยนต์ สองจุดสี่ สีขาวนะครับผมเอาไปเลยนะครับผมใบหน้าคลาสสิกปี สองพันยี่สิบ คันนี้เอาไปเลย เกียร์ หก สปีด กระจกไฟฟ้า เครื่องยนต์ดีเซล สีไม่ต้องพูดถึงฮะ ไม่มีถูกชนถูกเฉี่ยว หลุดลอกมาแต่อย่างใดเลย ยางสภาพดีๆ คันนี้ได้ล้อเดิมๆเลยนะครับผม ล้อกระทะจากโรงงาน เอาไปเลย สี่ เส้นนะครับผม ยางสภาพดีๆ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ไฟเลี้ยวติดให้สองฝั่ง เป็นไฟทับทิมนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะฮะ นี่ พร้อมกับนี่เลย กระจกมองข้างสีดำนะ ตัดกับตัวรถได้อย่างสวยเลยนะครับผม นี่ สัญลักษณ์ Hilux นะครับผม กระจกไม่มีรอยร้าวรอยแตกเลยนะ เราติดฟิล์มให้ใหม่ทุกบานเลยนะครับผม มือจับก็จะเป็นสีดำได้นะครับผม ตัดกับตัวรถสีขาวนะฮะ อ่ะดูด้านใน ด้านในคันนี้บอกเลยว่าสปอร์ตดำเบาะหนังสีดำปรับได้พับได้นะครับ นี่ ปรับ พับได้หมดเลย นะฮะ นี่ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า นะครับผม เซ็นทรัลล็อกกับปรับไฟฟ้าที่วางแก้วน้ำมีมาให้ด้วยเศษใส่ใส่เศษเหรียญก็มีนะ พวงมาลัย power นะครับผม นี่ แอร์แบ็กสามลูก มีตรงพวงมาลัยใต้เข่าคนขับนะครับผม แล้วก็ฝั่งตรงนู้นเลยนะฮะ จอได้เป็นจอของ Toyota เลย นะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายได้นะฮะ แล้วก็ เกียร์หก สปีด หก สปีด ก็ดูตรงแป้นตรงนี้เลยนะครับผม ถ้าเป็นกลมๆแบบนี้คือหก สปีด ถ้าเป็นเหลี่ยมๆคือห้า สปีดนะครับผม แต่ถ้าปี สองพันยี่สิบ ก็จะเป็นหก สปีดแล้ว นะฮะ เบาะหนังสีดำนะครับผม ไม่มีรอยฉีกขาดนะ นุ่มๆ เด้งๆเลย เดิมๆนะ จากโรงงานนะ เบาะหนังนะครับดีนะครับผม ตอนเราไปส่งของนะ วิ่งงาน ทานข้าว เลอะนะครับผม ทิชชู่เปียกเช็ดจบเลยนะสำหรับเบาะหนังนะครับผม เอามาดูในความเดิมของกระดูกงูเม็ดอาร์กัน ขออนุญาตแกะนะฮะ โอ้เหนียวมาก นี่ฮะ ความเดิม เม็ดอาร์คนะครับผม เรียงสวยอยู่ครบเลยนะ อ่าเนี่ยเม็ดอาร์ค นี่ นะครับผม ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับผม แต่นี่เรียงสวยจริงๆ สีไม่มีผิดเพี้ยนนะครับผม รถเดิมรถดีนะฮะการันตีจากผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่ต้นคลิปที่น้องเก่งบอกเลยนะครับผมการันตีจริงๆนะไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวนะครับผมหรือว่าจะเป็นการกรอไมล์กลับไมล์สวมทะเบียนไม่มีแน่นอนนะฮะรถสวยคุณภาพดีที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ตู้ เป็นตู้วิ่งงานนะครับผมตู้ทำมาหากินนะครับเป็นตู้อลูมิเนียมตัดใหม่ตรงรุ่นสองเมตรสิบเลยจดทะเบียนโรงเรียนไม่เรียบร้อยนะครับผมสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมสูงสองเมตรสิบวัดจาก ขอบกระบะด้านในถึงด้านบนเลยนะครับผมสองเมตรสิบนะเป็นตัว Z Edition โดยสติกเกอร์ติดมาให้เรียบร้อยนะครับผมไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ตรงฝาท้ายนะฮะ นี่ ไฟฉุกเฉินไฟท้ายติดครบหมดนะครับผมพร้อมกับนี่เลย โลโก้ TOYOTA HILUX REVO อันนี้คือเราไม่ได้ทาสีนะเป็นตู้ใหม่ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเขาเรียกว่าเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์คือแบบว่ากันร่องรอยอ่ะกันริ้วรอยนะครับผมพร้อมกับสติกเกอร์ แบบนี้เอาไปเลยนี่ ด้านในบุไม้อัดหนาสี่มิลสี่ด้านเลยนะครับผมแม็กไลเนอร์เดิมๆนะฮะบุไม้อัดเอาไปเลยนะฮะ อันนี้ตัดให้ใหม่บุให้ใหม่เลยพร้อมกับยางสะท้อนแสงนะครับผมสีเขียวนีออนนะ เป็นเอกลักษณ์ของตู้ทึบเลย อ่าสติกเกอร์ตรงนี้นะใครจะแกะก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเก่งแนะนำก็อย่าไปแกะมันเลยนะครับผม กันร่องรอยดีกว่านะฮะ ด้านข้างตรงนี้บอกเลยว่าเดิมมากๆนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลฝาถังน้ำมันก็จะเป็นสีขาวสีเดียวตัวรถเลยนะครับผม นี่ยางสวยๆเลยนะครับผม ภายในตรงนี้ ให้ดูเลย เดิมมากๆนะครับผมนี่ ให้ดูตรงน็อตให้ดูตรงน็อต น็อตเดิมนะฮะ ไม่มีการคันไขแต่อย่างใดเลยนะครับผมนี่น็อตเดิมๆเลย รถสวยคุณภาพดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ห้องเครื่องจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ ราคาไม่ถึง สี่แสนนะ สามแสนกลางๆผ่อน หกพันหกร้อย ตลอดอายุสัญญาครับผม ดูห้องเครื่อง นิ่งสนิทเงียบๆเบรก เอ บี เอส กรองแอร์กรองอากาศไม่ต้องห่วงเราเปลี่ยนให้นะฮะนี่เลยน้ำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกนะครับผมหรือจะเป็นหม้อน้ำนะครับน้ำมัน power เราดูแลให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับคันหน้าเดิมๆนะรูกลมคมสวยฝากระโปรงเดิมๆนะครับผมน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ ข้อควรระวัง ฉนวนกันความร้อนอยู่ครบ นะครับผมนี่แบตเตอรี่ลูกใหม่เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนเจ็ด หกเจ็ด วันถ่ายทำวันนี้คือวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ เปลี่ยนเมื่อวาน ยี่สิบ เดือน เจ็ด หกเจ็ด นะครับลูกค้าท่านใดที่ไม่เชื่อนะครับผมจำจำจำไว้เลย ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมทักเข้ามาได้เลยบอกว่าอยากดูรีโวปี ยี่สิบ ที่บอกว่าเปลี่ยนแบตใหม่เปลี่ยนจริงไหม สามารถทักเข้ามาได้เลยที่ช่องทางด้านล่างนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคันนี้ บอกราคากันเลยก็ได้ คันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หกพันหกร้อย ตลอดอายุสัญญา ปี ยี่สิบ ผ่อน หกพัน ตลอดอายุสัญญา ใครสนใจติดต่อมาได้เลยที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดรถ คันใหม่ๆที่น้องเก่งจะมารีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คันหน้าบอกเลยมีแต่เจ้าเจ๋าแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ